ธิในการขับรถนะครับมีสมาธิในการขับรถดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวพร้อมรับสายเลยครับตอนนี้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เก้า สี่ หก สี่ใครจะมาเป็นสายแรกของผมณขณะนี้นะครับเดี๋ยวโทรเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เก้า สี่ หก สี่นะครับพร้อมไหมเอ่ยนะฮะ โอ้นะหรือฟังเพลงก่อนดีนะ อ่า อ่าอ๋อมันมันมันดีเลย์นิดนึงนี่อ๋อนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวเพราะฉะนั้นใครโทรมาก็ ใครโทรมาก็เดี๋ยวรอนิดนึงแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าอ่ะ ฟังเพลงก่อนแล้วกันนะฮะพร้อมไหมฮะเอาเพลงอะไรดี เพลงอะไรดีฮะอ๋อได้เลยใช่ไหมเพลงที่ขอได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหมฮะอ่ามา พอพอจะดีเลย์หน่อยนึงก็เลยแบบเอ่ออาจจะเข้ามาช้าหน่อยฟังเพลงนี้ฮะให้กำลังใจอ๋อมีคนโทรมาแล้วเดี๋ยวก่อนก็ได้ อ่ามาแล้วครับสายแรกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังแล้วก็ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ
อ่ะ อ่า ใครเอ่ยครับแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ คุณปิ๊กค่ะ
น้องปิ๊กนะฮะน้องปิ๊ก น้องปิ๊กเป็นอะไรยังไงเอ๊ะเดี๋ยวก่อนน้องปิ๊กคนนี้ผมจำได้ละน้องปิ๊กนี่เป็นคนที่เป็นแฟนรายการแซดนี่แหละแล้วก็เอ่อ
ใช่ค่ะ
เรียกอะไรฮะพิการทางสายตามองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่นะฮะเดี๋ยวก่อนสัญญาณชัดไหมฮะ สัญญาณเสียงเข้าชัดไหมฮะเดี๋ยวผมขอเช็ค
สัญญาณชัดค่ะพี่โจ
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เช็คสัญญาณเสียงก่อนสัญญาณเสียงโอเคไหมเข้าชัดนะ สัญญาณเสียงคนฟังออเข้ามาชัดเจนนะฮะน้องปิ๊กน้องเดี๋ยวน้องปิ๊กบางคนอาจจะงงเพราะว่าเอ่อบางคนก็อาจจะเป็นแฟนรายการใหม่ของแซดนะฮะน้องปิ๊กนี่เอ่ออายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่โจ
ยี่สิบเอ็ดปีน้องปิ๊กน้องปิ๊กนี่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากๆนะเคยไปประกวดออกรายการทีวีด้วยใช่ไหม
ก็เคยประกวดรายการหนึ่งค่ะ
อ่าบอกได้
อ่ารายการหนึ่งอ่ะ
บอกชื่อบอกชื่อรายการได้เลย
เอ่อ ไม้ทองคำค่ะไม้ทองค
ไมค์ทองคำนี่นะฮะ อ่าไมค์ทองคำปีไหนฮะ
ำปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะครับอ่ะก่อนที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะอยากอยากฟังเสียงน้องปิ๊กเหมือนกันว่าเสียงน้องปิ๊กเป็นยังไงบ้างเนี่ยอยากอยากถามน้องปิ๊กว่าน้องปิ๊กเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยพี่พี่เคยเห็นนะคือคือปิ๊กเคยมาหาพี่พี่พอดีพี่มางานที่โรงพยาบาลรามาปิ๊กมาคนเดียวอะ ปิ๊กทำได้ยังไงอะนั่งรถเมล์มาน้องปิ๊กบอกว่าพี่บอกพี่โจว่านั่งรถเมล์มาบอกเฮ้ยปิ๊กมองไม่เห็นเลยใช่ไหมมองไม่เห็นเลยใช่ไหม
จริงค่ะมองมองไม่เห็นเลยค่ะ ตาบอดสนิท
เออ
ค่ะคุณผู้ฟัง
ฮะแล้วแล้วมาแล้วมาได้ยังไง
อืมอาอาจจะเป็นความเคยชินแล้วค่ะเพราะว่าก็เรียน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 ทางด้านนี้มาเนาะ N O N M เนาะ
ฮะ
ก็คุณครูเขาก็จะฝึก ให้ขึ้นรถเมล์เอยรถไฟฟ้าเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮะอ่ะสมมติว่าอ่ะพี่พี่โจบอกว่าพี่ถามว่าพอเดินออกจากบ้านอ่ะโอเคจากบ้านเนี่ย
ก็ ชินแล้ว นะคะ
ถ้าความเคยชินเนี่ยมันมันโอเคแหละมายืนรอที่ป้ายรถเมล์ รถเมล์มาเราจะรู้ได้ไงว่ารถเมล์สายนี้มา
ก็ จะถามคนแถวๆนั้นค่ะ
อืมไม่ไปบอกเขาก่อน
คนไหนก็ช่วยดูให้อะไรอย่างเงี้ย
บอกเขาก่อนไหมว่าพี่คะบอกหนูหน่อยนะคะว่าถ้ารถเมล์สายนี้มา เอ่อ
อ่า
ประมาณนี้ใช่ไหม
บอกใช่ค่ะบอกค่ะบอกบอก
ฮะ
สมมุติว่าสมมติว่าอ่ารถอันเนี้ยสมสมมติว่าจะขึ้นสายสายเจ็ดเจ็ดเนาะอ่าเนี่ยรถพอดีจะขึ้นรถเมล์สายเจ็ดเจ็ดนะคะช่วยช่วยบอกด้วยนะคะว่ามาแล้วเขาก็จะ เขาก็จะดูให้
อืม ฮะ
แล้วก็จูงแล้วขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วตอนลงเราเรา เราจะรู้ได้ไงว่าจะถึงแล้วมือบอกเขาว่าให้บอกให้หน่อย
กระเป๋าบางบางสายเออบางบางสายก็บอกป้ายค่ะ
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะบอกป้ายกันหมด
อืม
บางทีก็ย้ำเขาเหมือนกัน <laughs> ย้ำเขาเหมือนกันค่ะว่าเออถึงแล้วก็บอกด้วยเนาะ
ว่า เออฮะเคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยนะ
ไม่เคยแต่ว่าทุกคนนี่แต่ว่า คนไทยเราเป็นคนมีน้ำใจอ่ะช่วยกันอ่ะเพื่อเขาจะไม่ลืมเลยว่าเออเดี๋ยวต้องดูแลคนนี้
ใช่ค่ะแต่เคยหลงทางมากกว่า
นะฮะ เออครับผมอ่ะอยากฟังเสียงน้องปิ๊กแล้วอ่ะน้องปิ๊กพี่พี่เรียกเขาว่าน้องปิ๊กไมค์ทองคำได้ไหม
เฮ้ยดีจะดีเลย
ฮะ <laughs> อ่ะ
เอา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 
อยาก
แล้วแต่ค่ะพี่โจ
อ่ะอยากอยากฟังปิ๊กร้องสักให้ฟังสักเพลงหนึ่งคือเราคงไม่เปิดดนตรีเราจะร้องสดๆเลยนี่นะฮะ
เอ้าร้องสดได้เหรอ
ร้องสดเลยไม่มีดนตรีละฮะถ้าอยากได้ดนตรีเดี๋ยวพี่โจ้ทำเสียงเปียโนให้เต่งเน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 ่ง
โอ้ยอย่า อย่าเลยอย่าเลย
อ่าน้องปิ๊กอยากร้องเพลงอะไรฮะ
ก็ เอาเพลงพี่ชายที่แสนดีแล้วกันค่ะ
พี่ชายที่แสนดีทำไมต้องเป็นเพลงนี้อ่ะ
ก็ส่วนตัวชอบมากค่ะเพลงนี้
อ่า
แล้วก็เป็นเพลงหากินนะคะ
อะอะไรนะฮะอะไรนะ
เป็นเพลงเป็นเพลงหากินนะคะเพลง
เพลงหากินนะน้องปิ๊กคือไปไปประกวดไปเคยไปร้องเพลงตามงานก็จะใช้เพลงนี้ร้องเพลงแหละฮะ
ถูกต้อง ก็ถ้าถ้าถ้าเป็นงานแบบถ้าถ้ามีประกวดแบบไทยสากลเนาะเพลงเนี้ยอันดับหนึ่งเลยค่ะ
อืม อ๋อดีเลยเราก็อยากจะฟังน้องปิ๊กไมค์ทองคำหน่อยอ่าน้องปิ๊ก <laughs> อ่าปิ๊กปิ๊กร้องให้ฟังหน่อยครับเอาเป็นว่าร้องรอบเดียวจบเลยนะ
ได้ได้ค่ะ
อ่าพร้อมนะเปียโนต้องไหมพี่โจ้ได้ทำเสียงเปียโน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เต็งเด้งเด้งเด้งอ่าไม่ต้องนะ อ่า
ให้ให้คนฟังฟังแบบเร็วๆดีกว่า
ได้ครับมา
อ่ะก็ลองลองดูนะคะไม่รู้อาจอาจจะไม่เพราะนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
ลองฟังดู เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่คว้าเอา สูงจังอยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ที่คอจนเกือบสูงทัน จ้องมองบนฟ้านั้น เอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้นโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้าอันกว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอ
นี
ประมาณนี้ค่ะพี่โจ
่ อะไรนะฮะ
ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะแหมก็ขอบคุณน้องปิ๊กมากเลยนะฮะแต่โทรศัพท์มาคุยกันเดี๋ยวจะให้มาร้องทุกอาทิตย์เลยไหมให้เตรียมเพลงมาเลย
โอ้โหเฮ้ยให้ให้คนอื่นบ้างให้คนอื่นบ้าง
<laughs> นี่ปิ๊กมาร้องนี่กลายเป็นว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะกล้าโทรมาว่าเนี่ย บอกโห คนแรกเสียงขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเนี่ย
เนอะ
อ่า
ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจออีกคนนะวันนี้วันนี้เขาไม่ว่างนะ พี่ต๋องไม้ทองแดงไม้คอทองแดง
ไม่เขาตรงนี้นี่อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ เออพี่พี่ต๋องคอทองแดงนะไม่ใช่ไม้ทองคำนะ
ขอทำไง
<laughs> คอทองแดงเลยนะ
โอเคโอเค
เออนะอ่ะปิ๊กปิ๊กอยากจะบอกอะไรถึงให้กำลังใจเพื่อนๆที่ที่อาจจะอาจจะบกพร่องทางการมองเห็นบกพร่องทางการได้ยินหรือว่าเออหลายๆคนที่ที่อาจจะ ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนกับเหมือนกับปิ๊กอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอยากจะบอกอะไรไหม
ก็อย่าไปท้อค่ะทุกคนก็ ขอขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะให้ให้สู้กันต่อไปค่ะชีชีวิตเราต้องเดินต่อไปค่ะอย่ายอมแพ้ค่ะ
นี่อ่ะเดี๋ยวงั้นจะให้ร้องอย่า
กำลังใจนะคะ
อย่างั้นจะให้ร้องอย่ายอมแพ้ต่อเลยนะอ้อมสุนิสาสุบุญสังเนี่ย
โอ้อย่าเลยค่ะ ร้องดีกว่าค่ะ
อ่าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจองตัวไว้เลยนะสัปดาห์จันทร์หน้าเราจะให้ร้องต่ออีกนะ
ได้ใช่ไหม
เออ
ได้ค่ะพี่โจยินดีค่ะยินดีค่ะ
นะโอเคขอบคุณมากครับปิ๊ก
ขอบคุณค่ะพี่โจ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณมากครับฮะน้องปิ๊ก